นักร้องสาวชื่อดังเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้เผยคลิปให้ทิปลุงขับแกร็บพร้อมสมทบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมให้อีกจำนวนหนึ่งแถมบอกถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยอีกโทรมาหาได้เลยงานนี้ก็ทำเอาคุณลุงขับแกร็บซาบซึ้งจนร้องไห้ออกมาหลังจากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นให้ทิปลุงขับแกร็บพร้อมสมทบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมให้อีกจำนวนหนึ่งแถมบอกถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยอีกโทรมาหาได้เลยโดยในคลิปดังกล่าวเจนนี่ได้ถามคุณลุงขับแกร็บว่ามาส่งอะไรคะก่อนจะเตรียมทิปเอามาให้ลุงพร้อมกับถามลุงกินข้าวหรือยังกินมื้อไหนลุงตอบผมกินมื้อเดียวกินมื้อเที่ยงเจนนี่ถามต่อแล้วจะกินอีกไหมแล้วเข้าบ้านกี่โมงด้านคุณลุงตอบกลับว่าไม่เกินสามทุ่มเจนนี่ถามคุณลุงต่อว่าวันหนึ่งขับแกร็บได้กี่บาทได้ถึงวันละเจ็ดร้อยไหมจากนั้นนักร้องสาวได้ยื่นเงินค่าสั่งก๋วยเตี๋ยวให้ลุงสองร้อยเจ็ดสิบสามบาทเป็นแบงค์ห้าร้อยแล้วบอกหนูให้ไม่ต้องทอนก่อนจะควักเงินอีก สามพัน บาทให้สมทบไปอีกพร้อมบอกหนูช่วยใช้หนี้ลุงทำเอาลุงร้องไห้จนเจนนี่ต้องปลอบลุงอย่าร้องไห้สิลุงไม่ต้องไหว้หนูเดี๋ยวเอาเบอร์ลุงไว้มีงานให้ทำจะโทรหาเวลาให้ไปส่งของให้เจนนี่บอกคุณลุงอีกว่าหนูเคยจนเคยเป็นหนี้สิบล้านแต่หนูเป็นนักร้องมีชื่อเสียงหนูใช้หนี้แล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถหนูเป็นคนชอบคนสู้ชีวิตมากหนูจะบอกว่าลุงเก่งมากๆเก่งแบบนี้ใครไม่เห็นแต่หนูเห็นให้ลุงแข็งแรงนะถ้าไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยหรือถ้าลุงต้องการความช่วยเหลือลุงโทรมาหาหนูนะเดี๋ยวหนูให้เบอร์โทรไว้เผื่อลุงต้องการความช่วยเหลือหรือต้องไปหาหมอหรือไม่มีข้าวกินฝนตกขับรถไม่ได้ลุงโทรมาหาหนูนะหนูใจดีส่วนลุงขับแกร็บตอบเพียงสั้นๆว่าแค่นี้ก็เห็นแล้วเจนนี่ตอบรับไม่เป็นไรเข้าใจลุงมากๆนะคะถ้าลุงเครียดลุงร้องไห้ไม่มีเงินเมื่อไหร่ลุงโทรมานะช่วยเหลือกันแต่ไม่เยอะนะคุณลุงรีบบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแค่นี้ก็เยอะพอแล้ว